วัสดีครับ สวัสดีครับนะครับพี่ๆทุกท่านครับนะสำหรับอ่าเย็นวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีนะครับพระเลี่ยมกรอบนะครับ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านของหลวงปู่มหาศิลามาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะ ก็จะมีสองแบบนะครับ ก็จะมีคู่ละสามร้อยห้าสิบกับคู่ละสี่ร้อยนะพี่นะ เดี๋ยวพี่ชายมาลองรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้มีมาตกสิบกว่ารายการนะครับ เดี๋ยวลองเลือกชมดูนะฮะหมดแล้วนะพี่นะ หมดแล้วครับ ไม่มีเพิ่มเติมแล้วนะครับนะฮะได้มาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกเลยนะครับนะใครที่นะครับชีวิตตอนนี้นะฮะ อ่าไม่ค่อยจะดีนะครับ ต้องบูชาเลยฮะสมเด็จแหวกม่านนะครับนะนี่ฮะตามคำสอนของอ่าว่าเก่าของหลวงปู่ไว้นะครับ ต้องบูชารุ่นนี้นะครับนะสมเด็จแหวกม่านพี่ชายนะฮะ เรามารายการแรกกันเลยครับ รายการนี้เป็นอ่าเนื้ออัลปาก้าขัดเงานี่ฮะ นี่ฮะเลขคุณเบอร์หกแปดสองนะครับเลขคุณเบอร์หกแปดสองนะครับ นี่ฮะขายยกคู่นะพี่ชายนะครับนะชุดนี้จะเป็นคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทก่อนนะครับนะรายการที่หนึ่ง รายการที่สองเนื้ออัลปาก้าขัดเงาลงยาแดงครับเลขค้นเบอร์สองเจ็ดสามฮะสองเจ็ดสามครับรายการที่สองพี่ชายนะครับนี่ฮะสวยๆเลยเนื้ออัลปาก้าขัดเงานะพี่ชายนะ ต่อมารายการที่สามครับ รายการที่สามเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินเลขค้นเบอร์สามหนึ่งเจ็ดฮะเลขค้นเบอร์สามหนึ่งเจ็ดครับนี่ฮะรายการที่สองเอ้ยรายการที่สามนะครับนี่ สวยๆ รายการที่สี่ครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาติเอเนื้อทองทิพย์นะฮะเลขค้นเบอร์สองหกนะครับรวมกันได้แปดนะครับรายการนี้เป็นลงยาธงชาติด้านในฮะลงยาขอบน้ำเงินครับ นี่ฮะสวยๆเลยครับนะรายการนี้เป็นรายการที่สี่ครับพี่ชาย นี่ฮะ สวยงามนะครับรายการที่สี่ รายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อไทเทเนียมนะครับชุบไทเทเนียมหน้ากากอัลปาก้านี่หน้ากากอัลปาก้าซาตินเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบเจ็ดครับ นี่ฮะรายการที่ห้านะครับพี่ชายรายการนี้นะครับ ครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่หกนะครับรายการที่หกมาเป็นเนื้ออัลปาก้านี่ฮะเนื้ออัลปาก้าเลขโค้ดเบอร์สี่ห้าสามนะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงครับ นี่ฮะรายการนี้รายการที่หกนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับต่อมารายการที่เจ็ดนะครับ
อุ้ย ระวัง
รายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อนี่ฮะเนื้อทองแดงผิวลุ่งลุงนี่ครับนี่ฮะผิวองค์นี้สวยเลยพี่นะเลขคนเบอร์สองสามเจ็ดครับเลขคนเบอร์สองสามเจ็ดลงยาชมพูลงยาม่วงทึบครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะงานนี้เหมือนงานคลาสสิกอะพี่งานสีลงยาทึบนะองค์นี้นะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปด รายการที่แปดเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาชมพูนะครับเลขค้นเบอร์สองศูนย์เก้าเลขค้นเบอร์สองศูนย์เก้าครับรายการที่แปดนะครับนี่ มีกล่องครบนะครับพี่ชายมีกล่องครบนะครับนะมีกล่องครบนะครับ เนี่ย เนี่ยรายการที่แปด รายการที่เก้าครับเนื้ออาบาก้าซาตินลงยาแดงครับเลขค้นเบอร์สี่แปดหนึ่งครับ นี่ฮะจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนครับพี่นี่จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนครับนี่ฮะสวยๆเลยครับ นี่ฮะสมเด็จแหวกม่านนะพี่ชายนะครับรายการที่เก้านะครับชุดสามร้อยห้าสิบก็มีประมาณนี้พี่ชายนะครับต่อมาเป็นชุดสี่ร้อยนี่ครับนะต่อมาเป็นชุดสี่ร้อยจะเป็นงานอ่า เป็นงานสองกษัตริย์สามกษัตริย์นะครับนะเดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับรายการต่อไปนะครับคู่ละสี่ร้อยนะครับเป็นงานสองกษัตริย์สามกษัตริย์นะครับ มาฮะมารายการต่อไปครับรายการที่สิบ นะฮะเริ่มอันนี้เริ่มคู่ละสี่ร้อยเลยพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับพี่ชายเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าแปดเนื้อสามกษัตริย์เงินทองนาคครับนี่ฮะองค์นาคสวยๆฮะนี่ นี่ฮะรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายหน้าครับสองกษัตริย์ครับเลขค้นเบอร์สองศูนย์เจ็ดครับเลขค้นเบอร์สองศูนย์เจ็ดครับรายการที่ สิบเอ็ดครับนี่ฮะสองศูนย์เจ็ดนะครับ สวยงาม ต่อมารายการที่สิบสองฮะรายการที่สิบสองรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายหน้าครับ แบ็คโรเดียมลายนาคลงยาด้วยหรือเปล่าพี่นี่ฮะ เลขค้นเบอร์สองหนึ่งแปดครับรายการที่สิบสองเลขค้นเบอร์สองหนึ่งแปดครับ รายการที่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์เลขค้นเบอร์เจ็ดห้าสามครับเลขค้นเบอร์เจ็ดห้าสามครับสามกษัตริย์นะครับรายการนี้ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่เป็นสองกษัตริย์ครับเงินทองนะครับเลขค้นเบอร์เก้าหนึ่งสองนะครับสองกษัตริย์เลขค้นเบอร์เก้าหนึ่งสองฮะ นี่ฮะ รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับ สิบห้าเป็นสามกษัตริย์ครับเลขค้นเบอร์เจ็ดห้าสี่ เลขค้นเบอร์เจ็ดห้าสี่นะครับรายการที่สิบห้านะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์เจ็ดห้าสี่รายการที่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับสิบหกเป็นแบ็คโรเดียมลายเงินฮะ เลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้านี่ครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดเก้าครับ นี่ฮะรายการที่สิบหกนะครับแบ็คโรเดียมลายเงินนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นสองกษัตริย์นะฮะ เลขค้นเบอร์หกเจ็ดสองครับสองกษัตริย์เลขค้นเบอร์หกเจ็ดสองครับรายการที่สิบเจ็ดครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับรายการสุดท้ายฮะรายการที่สิบแปดรายการสุดท้ายครับ เลขค้นเบอร์สองสี่ห้านะครับเลขค้นเบอร์สองสี่ห้าครับ แบ็คโรเดียมลายเงินครับ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้อันนี้ก็มีนะฮะทั้งหมดนะพี่นะสิบแปดรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะการกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะฮะขอบพระคุณมากๆครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน่อยอ่ะพี่ดู นี่มีประมาณนี้อ่าพี่ชายเลือกดูแคปได้เลยนะครับแคปได้เลยโอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ